สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวีอาร์ศิลปะพนิสกุลครับ ชื่อเล่นวีอาร์ครับ ผมอายุห้าขวบครับ ผมเรียนอยู่โรงเรียนเดลล่าพระรามห้าครับ ผมเรียนอยู่อสามทับสี่ครับ คุณครูประจำชั้นชื่อครูแป้งกับครูจ๋าครับ ผมโตขึ้นจะเป็นคุณหมอจะได้รักษาทุกคนครับ คุณแม่ชื่อวิจิตรา คุณพ่อชื่อวาดิน คุณแม่ทำงานออนไลน์คอมพิวเตอร์ คุณพ่อเป็น businessman. I like dark green color. I like math. I like to travel. I've been to India, Malaysia, Indonesia, and Singapore. ขอบคุณครับ แปดบวกหนึ่งได้เก้า ห้าบวกสองได้เจ็ด สองบวกหนึ่งได้สาม คำตอบก็คือสามร้อยเจ็ดสิบเก้า หกลบสามได้สาม สองลบสองได้ศูนย์ หกลบสองได้สี่ คำตอบก็คือสี่ร้อยสาม สามคูณสองได้หก ห้า ห้าคูณสี่ได้ ยี่สิบ เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด I'll read this book for you. Go away, big green monster. Big green monster has two big yellow eyes. A long brownish greenish nose. A big red mouth. I puzzle and jigsaw. This is a solar system. Sun, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Moon. ผมชอบเล่นกีฬา กีฬาโปรดของผมคือแบดมินตัน ผมชอบเล่นแบดมินตันกับคุณพ่อครับ ชอบว่ายน้ำด้วยครับว่ายน้ำทำให้ผมแข็งแรงครับ ผมชอบเล่นน้ำมากเลยครับ ผมว่ายน้ำอาทิตย์ละสองครั้งครับ ผมชอบปั่นจักรยานครับ ผมชอบขี่เร็วครับ ผมหวังว่าจะได้เรียนอยู่ในโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับ ขอบคุณครับ